สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับเรามาเรียนเรื่อง การผันวรรณยุกต์เป็นยังไงนะครับเราไปชมกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องการผันวรรณยุกต์นะครับเรามาเรียนรู้ในรูปของวรรณยุกต์กันก่อนนะครับ อันแรกนะครับ รูปเอกนะครับวรรณยุกต์รูปเอก ต่อมานะครับ รูปโท รูปตรี และสุดท้ายนะครับ รูปจัตวา หรือเราจะเรียกกันในเอกโทตรีจัตวานะครับเรารู้ในรูปของวรรณยุกต์แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาฝึกอ่านคำตามรูปของวรรณยุกต์นะครับ คำที่หนึ่ง ป่าไม้ แม่จ๋า ขาก๊วย ก๋วยเตี๋ยว เราเรียนรู้กันแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราลองมาตามหาวรรณยุกต์เอกกันนะครับ ได้แก่คำว่า ป่า แม่นะครับ ต่อมานะครับ เราจะมาตามหาวรรณยุกต์โทกันนะครับ มีคำว่าอะไรบ้างนะครับ นักเรียนจำได้ไหมเอ่ย ถูกต้องครับ มีคำว่าไม้นะครับ ต่อมานะครับ ตามหารูปวรรณยุกต์ตรี ลองคิดกันดูสิครับ มีคำว่าอะไรบ้าง ถูกต้องนะครับคำว่าก๊วย และต่อมานะครับ เรามาตามหาวรรณยุกต์จัตวากันนะครับคำว่าก๋วยเตี๋ยวคำว่าจ๋าต่อไปนะครับ เสียงของวรรณยุกต์ วรรณยุกต์มีทั้งหมด 5 เสียง ได้แก่เสียงอะไรบ้างนะครับ ซึ่งได้แก่เสียงสามัญ เอก โท ตรี จัตวา สำหรับการผันวรรณยุกต์นะครับ การผันวรรณยุกต์ในอักษรสูง อักษรสูงนะครับ มีทั้งหมด 11 ตัว คือ ขอไข่ ขอขวด ฉอชิง ฐอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา ศอศาลา ษอฤๅษี สอเสือ และหอหีบ สามารถผันได้เพียง 3 เสียงนะครับ คือเสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวา ตัวอย่างเช่นนะครับ คำว่า ข่า ค่า ขา ผ่า ผ้า ผา นะครับ ต่อไปนะครับ การผันวรรณยุกต์ในอักษรกลาง อักษรกลางนะครับ จะมีทั้งหมด 9 ตัว คือ กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอประตัก บอใบไม้ ปอปลา และออ่าง ซึ่งอักษรกลางนะครับ สามารถผันได้ครบทั้งหมดเลยนะครับ ผันได้ครบทั้ง 5 เสียงเลย ตัวอย่างเช่น เสียงสามัญจะผันว่า กา เสียงเอก ก่า เสียงโท ก้า เสียงตรี ก๊า เสียงจัตวา ก๋า คำต่อไปนะครับ คำว่า เจ เจ๋ เจ้ เจ๊ เจ๋ นักเรียนลองผันตามนะครับ ต่อมานะครับ การผันอักษรต่ำ ซึ่งอักษรต่ำนะครับ ก็จะมี คอควาย คอคน ฆอระฆัง ชอช้าง ซอโซ่ ฌอกระเชอ ยอผู้หญิง ทอมณโฑ ฒอผู้เฒ่า ณอเณร ทอทหาร ธอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน รอจุฬา และฮอนกฮูก อักษรต่ำนะครับ คำเป็นนะครับ พื้นเสียงสามัญ เช่น คาง ธง โชน ยาว เคย ดังนั้นนะครับ เมื่อผันวรรณยุกต์เอกจะได้เสียงโท เช่น ข้าง โค่น เท่า เมื่อผันด้วยวรรณยุกต์โทจะได้เสียงตรี เช่น ค้าง โล้น เท้า เห็นไหมครับ จะเห็นได้ว่าอักษรต่ำคำเป็นนะครับ ผันได้สามเสียงคือ สามัญ โท และตรี อย่างเช่นคำว่า คา ค่า ค้า เยือน เยื่อน เยื้อน ลุม ลุ่ม ลุ้ม ครับ เราก็เรียนเสร็จแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เราลองมาทบทวนบทเรียนกันนะครับ รูปของวรรณยุกต์ มีทั้งหมด 4 รูปได้แก่ รูปเอก รูปโท รูปตรี และรูปจัตวา วรรณยุกต์นะครับ มีทั้งหมด 5 เสียง ได้แก่ สามัญ เอก โท ตรี และจัตวา ครับ สำหรับการเรียนการสอนออนไลน์ในคาบนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ